บัดนี้มื้อนี้เป็นวันลามบำเพ็ญบุญหนุนทรงจุดประสงค์ถึงญาติพี่น้องผู้เนาห้องทินอบาย มื้อนี้เป็นวันไหว้วันย้ายบุญเข้าสลากประเพณีบุญเดือนสิบที่ซุ้มสาวพี่น้องได้ทำสร้างสู่ปี เจตจำนงบ่งบอกสีปราดพ่อแม่แต่บูหานสร้างความสมานสามัคคีได้ร่วมสุมแพงตุม ได้ทำบุญได้เห็นหาเครือวงศาทุกท้องที่มีของกินจังเสียกะเที่ยวตอนว่าทรงถึง พี่น้องไก่เที่ยวแวะไปยามแน่เนื้อ พี่น้องไก่เที่ยวถามว่าอยู่ดีสบายบ่ นี่คือจุดประสงค์ขอการทำบุญเข้าสลากฝากความกตัญญู คุณโคนบุญบาปกรรม บ่ต้อง ฝูงภาษาเพียน้อง